ที่แรกเป็นได้ก็พี่ที่แรก
โอ้ ที่ ที่แรกเนาะครับ
ไอ้ก้อนเห็ด
ก่อนเฮ็ดก็เบสเบลอครับ
เบอร์
กลางก็บ่ชัดบ่ใสครับ
อืม กับ ไอ้อิหยังก็มันดังมันมันดังได้เบสเบอร์มันดัง ปกปกอิหยังก็ที่เพิ่นว่า
โอ้ย ครับ มันเป็นบัก บักอึบักบวบไปครับ <laughs>
มันเบอร์เบอร์ไปเนาะ
ครับผม
จนสิเปลี่ยนตู้
แม่นครับ
โอ้บัดนี้
ก็จนสิเปลี่ยนตู้
บ่ได้เปลี่ยนจ้อย
บ่ล่ะครับ
<laughs>
ม่วนล่ะครับผม
ม่วนแล้วนะ
ครับผม
สรุปว่ามันแน่นขึ้น
แน่นครับ
แน่นขึ้นหลาย
แน่นกว่าเก่าแน่นกว่าเก่าหลาย
หลายครับหลายกว่าเก่าหลายครับ
อืม
เออสองเท่าสามเท่า
สามเท่าเลยนะครับ
อืมสามเท่า
ครับ คุ้มค่าครับ คุ้มค่า
<laughs> เสียงกลางให้ชัดขึ้น
ครับผม
อืม
อย่าลืมนะครับ ไอ้ถ้าตั้งสองข้างเราใส่ช่อง ช่องเสียงกลาง
อ่า สาม สามสี่ครับ
สามสี่ ถ้าถ้าแขวนอันเดียวใส่ห้าหก
ครับ โอเคครับ
ครับ เบสกันหนึ่งสองอันอันเก่า
ครับ
นั่นหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยไอ้บักหมานี่ <laughs> สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อุบลราชธานี นั่นเอ้ยบ่แม่นอุบลวะ สวัสดีครับ อำนาจเจริญ สวัสดีครับแม่ เฮ้ยพอเงินลอยเงินผมเมียตัวนี้ บาดพี่ พี่พี่พี่ ตากล้องพี่กำลังเห็นยังนี่ครับ ไม้ตัวนี้ดาวไม้เลยตัวนี้
ผมมาใหม่ครับผม
สดๆซิงๆเลย คอมห้าศูนย์ มี network ป่ะครับ network ก็มีป่ะครับ เพราะนี่เลย นี่ก็ network เห็นป่ะอ่า อ่า network อันนี้ใส่ตู้ ใส่ตู้มอนิเตอร์นะสิบห้านิ้วเลย จัดเต็มเลยใหม่ๆโอเควันนี้เรามาดูเอาคอร์สนะ วันนี้เราติดตั้ง quad ดิจิตอลนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับไปยืนท่าพุทธกัน ดูเลยนะครับ เอ็น พี อี ซี สามพันหก เอช สองแท่นข้างล่างหาพันปะ ข้างข้างนี้ ข้างนี้สามพัน อีสามพัน ตัวนี้สี่พันห้า ตัวนี้เครื่องปรุง แล็กนี้เครื่องปรุงเต็มเลยไป มีโน้ตบุ๊กครับ ยังอีกเบิดละ ส่วนนี้เดี๋ยวเราใส่คอร์ดเบิ่งที่เด็ดครับ สิ่งที่ ใส่หลายเจ้าของเครื่องโอ้ยยกโต๊ะทำงานมาแล้ว เดี๋ยวเราแกะคอร์ดก่อนครับตอนนี้ฮะ อันนี้เราติดตั้งคอร์ดดิจิตอลนะครับ บรรยากาศคือดีเถอะวะ เจ้าของเครื่องไหมครับเจ้าของเครื่องไปหาฟืนอยู่ โอ้ยเขาจะเป็นงานไหมพ่อจะไปหาฟืนยังไง <laughs> หน้าพี่ยังนี่มาใส่ครับ มาคุยกันเนี่ย โอเค นี่ตื่นกล่องไหมล่ะ
มาเข้ากล้องกันเลย
เออได้เข้าวันนี้แหละ เพลงได้ครับคือของดีอยู่ตู้เบสว่าเทคบ่ มันสูตรนี่ยังนะครับ
ไอ้นี่ผมก็ยังบ่รู้คือกันครับ เพราะว่าก็ว่าสิถามพี่อยู่
เอาสิถามผมว่า <laughs> เฮ้ยว่าเป็นหยังเฮาบ่ต้องสนใจสูตรตู้เฮาฟังเสียงเอาอย่างเดียว
ครับ ครับผม
อันนี้ ข้างละ หก
ครับ
เสียงกลาง ตู้แขวน
ครับ
ข้างละสองใบ
ปกติข้างละสี่อยู่ครับ
เอามันหายไปใส่
ไม่ ดอกขาดครับ
ดอกพังวะ
ครับผม
เออ
ก็เลย
ต่อไปนี้มันสิบ่พังแล้วครับ
โอ้ ครับผม
นี่เลย สิจัดการการทำงานของดอกให้บ่ว่าจะเป็นเบสหรือกลางแหลมครับตอนอันนี้เขาเป็นสามทางหรือสองทาง
สองครับ
โอเคสองทางทำได้ครับ บัดนี้ สองอันนี้สิบ่ได้ใส่
โอเคครับ
หรือพี่จะใส่ก็ได้ อี คิว อะ แต่ว่าเดี๋ยวผมก็สิลงโปรแกรมให้ในนี่คือเก่า
โอเคครับ
เอาพี่ใส่เลยก็ได้ปิดไว้ก่อน
จัดการเลย
เอาปิดไว้ก่อน ตอนนี้ก็เวลา ใกล้ค่ำแล้วครับ ค่ำโลด ตอนนี้เราเช็คสายนะครับว่า มันมีสายเสียงกลางที่ ต่อสลับกันหรือเปล่าครับ เพราะว่า เสียบเข้าไปเนี่ยเสียงมิดโลมันจะหายนะครับ นี่ฮะ ถ้ามันสลับกันเนื้อเสียงมันจะหายนะครับ มันจะออกแหลมๆนะครับทุกคนช่วยกัน ช่วยกันฟังนะครับ ของระบบตัวเองนะครับ ตอนนี้กำลังเช็ค พากันเช็คอยู่ครับ เพราะว่าระบบนี้มันออก mid low ไอหายไปครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอครับ ผมมีเมนูอยู่สามสี่อย่างนี่แหละ อันนี้ส้มผัก อันนี้นี่ย่าง ย่างเนื้องัว เนื้องัวครับ อันนี้ย่างเนื้อหมู
นะ
อันนี้ย่างปลาแม่นบ่ครับพ่อ
แมว
อันนี้ย่างปลา อันนี้ข้าวเจ้า
เราจะ
นี่
นะ
อันนี้นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสำหรับเนื้องัว
งัว
อ่า อันนี้มีน้ำจิ้มสำหรับเนื้อหมู
แมน
อันนี้น้ำปลา
เออ
อันนั้นน้ำปลานะ
เออ
<laughs> เอาพ่อว่าไม่กินน้ำผม
ฮะ
พ่อกินแล้วปะ
อะไรกันเดี๋ยวสิศึกษาหลายอย่างอยู่ดอก
<laughs> น้ำตาสิเหรอครับพอแล้วพอแล้วตอนนี้กำลังทีมงานกำลังไอ้เช็ดดอกอยู่ครับดอกพวงอยู่เทิง
เออ
อยู่ข้างบน
เออ
พากันพากันทำมาทำเมนอยู่
ให้มัน ให้มันรู้จัก
ผมก็ ย่าน ย่านไอ้ เอฟ ซี บ่มีคลิปเบิ่งครับ ผมก็นั่งตัดวิดีโอไปนำครับ
เออเออบ่เป็นหยังเลยนะ
ตัด เทิงเทิงอันนี้แหละอัพไปนำ
เครียดให้ผู้สาวอยากสิเมาจ้าโบกหาเหล้าขาวมากระดกเพิ่นก็บ่ให้คอยเซ็นศูนย์ให้แม่ค้ากะปานนั้นคือบ่เห็นแก่หัวอกคนเซ็น ผู้บ่มีเงินจ่าย หัวอกคนทุกข์คนยากยามลำบากโปรดซอยเห็นใจยามมีคอยกะสิจ่ายแต่ตอนนี้ยังบ่ทันมีขายเขาเฮาจังว่ากันแค่สามพันคอยกะรันตีสัตว์หาคอยกะบ่มีคอยเป็นหนี้เคยได้เงินบ่ ให้กินฟรีสาโน คอยกำลังอุกอัง อุกอังเอาอุกอังเอาอุกอุกอังเอาอุกอังเอาอุกอุกอังเอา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 อุกอังเอาอุกอุกอังเอาอุกอังเอาอุกอุกอังเอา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 
ชุดนี้มีปัญหาเสียงเบสไม่แน่นมานานแล้วครับ
หน้าที่ไผ หน้าที่มัน
กับเสียงกลางไม่ชัดนะครับ
มันบ่ง่ายกว่ากัน
จบปัญหานั้นโดยนะครับ
บ่อายสิมาอ่อยมาห่วงเอาหยาสิไป
วันนี้เราติดตั้งคอร์สนะครับ ลูกค้าบอกว่าถ้า BOTH Audio Technic ทำไม่จบคงต้องเปลี่ยนตู้นะครับเปลี่ยนตู้เบส
ถ้าน้องนั้นบอกว่าอยู่บ่ได้
แต่ตอนนี้
หากบ่มีอ้ายให้ชีวิตดี
น่าจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วครับ ตอนแรกว่าจะ
อ้ายสิกลั
โยกย้ายไปตู้เบส BOTH Audio Technic นะครับ แต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้ขายตู้แล้วครับ เช็คเช็คเช็คไปเช็คไปโอ้ เสียงปาน รถขายน้ำปลา น้ำปลาแท้ตาปลาหมึก อ่ะเดี๋ยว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  โลโลโอ้ย การเช็คไมค์ของช่างกักนะครับ ช่างกักอยู่หน้ามิกนะครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เพลงอยู่ไหนวะ ขอรถบัมหน่อย เช็คไมค์แบบรถบัมนะครับนี่ รถบัมพะนะ โลโลโล โลโลโลทดสอบทดสอบทดสอบเอาเสียงแหลมขึ้นอีกครับ ขอเสียงแหลมใหม่ เยอะไปครับเยอะไป เออ ตัด เจกเจกโลโอ้ยมันจังไดบูสางเอาเสียง เสียงเอาเอาเบสลงอีกหน่อยนึง รอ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 ทดสอบใหม่ทดสอบยังไม่ได้ครับยังมันมันเหมือน เหมือนมันดังอยู่ในโอ่งนี่แหละครับ เหมือนเหมือนผมเป็นไข้อ่ะโอ้เสียงว่า <laughs> เอาเสียงกลางลง เอาเอาแล้วละ ซี เค ขึ้น ซี เค ให้มันทางทางยังหน่อยให้มันแย่หูยังหน่อยเดี๋ยวนี้ หมุนหมุนไปหมุนไป ซี เค แล้วก็บวก มันสิมีปุ่มบวกไอ้บ่แม่นปุ่มมันสิมีจุดหมุนน่ะบวก อะไรวะ เสียงดีป่ะครับ เสียงเพลงดีเสียงไม่บ่ทันดีป่ะครับโอ้นั่นเห็นไปเสียงไม่ยังเนี่ยโอ้ยบ่ได้เด้นะ <laughs> โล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  ก็ พอเฮ็ดแล้วก็ โอเคแม่นบ่ครับ
โอเคครับ คุ้มค่า
เอาเอาคมหัวลงแล้วก็ล็อก
เพราะก็ราคาหมื่นห้าร้อยกว่าบาท หมื่นห้าพันห้าร้อยกว่าบาทนี่ก็โอเคแล้วครับ
เนาะ โอ้ยดีสุดแล้วที่ผมหาได้
ครับผม
ในตลาด ในโรงงาน ช่องเสียงกลาง
อ่า สาม
สามสี่
สามสี่ครับ
ถ้าถ้าแขวนอันเดียวใส่ห้าหก
ครับ โอเคครับ
ครับ เบสกันหนึ่งสองอันอันเก่า
ครับ
โอเคครับ ประมาณนี้สรุปว่าพันบ่พ่อ พันบ่ครับ
ผ่านไหมผ่านไหม คิดว่าผ่านแล้ว
<laughs> โอเค โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวมีหยัง
เดี๋ยวผม
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ผม
มี มีหยังติดต่อนะ
ครับพ่อครับ ครับแม่
โอ้กลับเบิดแล้วเนาะบัดได้จักทุ่มแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
โอ้
ว่าเที่ยงคืนเหรอ
เที่ยงคืนน่ะเด้
ใกล้สินี่แล้วนะ
บ่มันนั่นเด้
ครับ
ว่ามันสิเฮ็ดง่ายๆเนาะ
โอ้เฮ็ดเฮ็ดโดนครับ
โอ้ยมันยังไงเนาะ
นอนจนละเอ้าไก่ออกหากินเฉย
เดี๋ยวผมปิดกล้องกัน
ครับ